สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะ คลิปนี้เป็นถือโอกาสรวมตระกูล All New มาให้กับผู้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ซึ่งมันถ้าเกิดเราไล่ระดับ All New ตั้งแต่ตัวแรก จนถึงณปัจจุบันตัวล่าสุดนั่นคือ 3 เจนด้วยกัน มีคันไหนบ้าง และคันไหนที่ถูกใจพี่ทุกท่านบ้าง เพราะนั้นตรงนี้สวยน่าใช้และในราคาประหยัดทุกคันแน่นอน เราเริ่มดูคันแรกก่อนครับ คราวนี้เนี่ยเราก็ต้องดึงไปยันตัวรหัสโมเดลแรก นั่นคือ RT50 นะฮะเป็น All New 2.5 นะครับ คือสำหรับอย่างตอนนี้เนี่ยเราต้องเริ่มนับจากตัว CC ที่ส่วนใหญ่คนนิยมเล่นระดับกลาง เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวโฉมนี้เนี่ยมือ คือมันยังมีเป็นตัว 2.5 และก็ 3,000 อยู่ถูกต้องใช่ไหมครับ ซึ่งจะเป็นในตัวอีกโฉมหนึ่งที่ปัจจุบันตอนนี้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนิยมสอบถามกันเข้ามาเยอะ และถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะตัวนี้นะครับตอนแรกเราต้องยอมรับเลยว่ามันไม่มีอะไรเลยสำหรับตัวรถ เพราะว่าคันนี้เป็น 2.5 ตัว S ปี 2015 นั่นคือโฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นตัว Blue Power นะครับ แต่พอใส่แม็กจัดทรง ทุกอย่างทำเสร็จสับใหม่ทั้งหมด รับรองเลยว่าหนังคนละม้วนเลยครับ จากที่ไม่มีคนสนใจกับพักหลังมาแค่เปลี่ยนแม็กจัดทรงอย่างเดียว คนทักมาบรึ้มเลย เพราะนั้นครับขึ้นอยู่กับพี่ๆทุกท่านแล้วว่าใครมาก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อน และมีแค่คันเดียว ส่วนซับในอย่างอีกกรณีหนึ่งใส่ตู้ใส่คอก อันนั้นเราไปคุยกันหลังไมค์กันแล้วกัน ตรงนี้อาจจะแนะนำเป็นในส่วนของ ISUZU แคปตัวเตี้ย 3 เจนด้วยกันนะครับ ส่วนตัวราคานะฮะ 2.5 คันนี้อันขายราคาอยู่ที่ 469,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับ คันที่2นะฮะพอเราเริ่มเห็นตัวใหม่ๆขึ้นมา ISUZU มาเน้นแล้วครับในเรื่องตัวความประหยัดน้ำมันนะฮะนั่นคือเริ่มต้นด้วยตัวหน้านี้เลยนะฮะมันจะมีแบ่งออกมาเป็น 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ นั่นคือตัวหน้าปี 16 ปี 17 ก็คือจะเป็นตัวหน้านี้ กับรุ่นย่อยที่ 2 นั่นคือเป็นตัวปี 18 แล้วก็ตัวปี 19 แต่มันคืออยู่ในรหัสตัวโมเดลเดียวกัน ซึ่งเปลี่ยนแค่กระจังหน้าอย่างเดียวแค่นั้นเอง ที่เหลือเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับสำหรับตัวนี้แน่นอนนะฮะมีการมาเน้นย้ำในเรื่องของเทคโนโลยีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรถ CC ลงมาหรือเป็นตัว 1.9 ในรหัส RZ4E หลังจาก 4JK1 โดนโละทิ้งไปทั้งหมดแล้วนะฮะคนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวที่คนนิยมใช้มาก ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นทุกเพศทุกวัย หรือว่าคนที่กำลังมองหารถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งเพราะมันตอบโจทย์ต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวัน หรือจะเป็นในเรื่องตัวการบรรทุก หรือว่าจะเป็นในเรื่องตัวการวิ่งทำมาอาชีพนะครับคราวนี้เนี่ยตัวปี 17 คันนี้อันตั้งราคาขายไว้นะครับ 499,000 บาท เป็นตัว S เหมือนกัน ซึ่งคันแรกและก็คันที่ 2 คันนี้ตัวเกรดรุ่นย่อยเหมือนกัน นั่นคือจะเป็นตัวกระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับสับตัวเจนที่ 2 นี่นะฮะพอมันเปลี่ยนหลังจากพวกนี้โละพวกนี้โละและก็จะมีเป็นตัวโฉมใหม่ ซึ่งเป็นตัวโฉมยอดฮิตยอดนิยม เรามีเข้ามาเราขายได้เลยครับ และก็ขายหมดเกลี้ยงด้วย ซึ่งมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่หล่อมาก นั่นคือตัวโฉมนี้ครับ พารานุภาพพลิกโลกนะฮะพี่ๆทุกท่านนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัว body แต่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ ขึ้นอยู่กับว่าคันนั้นเป็น 1.9 ก็คือจะเป็นตัว RZCE เหมือนเดิม แต่เพิ่มตรงไหนขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวอันจะลองเปรียบเทียบตรงนี้ให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัว 3,000 ตรงนี้เห็นกันได้แบบชัดเจนเลยว่าเปลี่ยนในตระกูลรหัสใหม่แน่นอน ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตัวปี 2020 ขึ้นไป พลานุภาพพลิกโลกคำนี้เรียกได้เต็มภาคภูมิแน่นอนนะฮะสำหรับ 3 เจนนี้เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นตัวใหม่ แต่ไม่ว่าเราจะดูอย่างตัว 2.5 ดูอย่างตัว 1.9 หรือว่าดูอย่างตัว 1.9 พลานุภาพพลิกโลกนะฮะ มันก็คือ Isuzu โดยรวมกัน นั่นคือญาติพี่น้องในสายเลือดเดียวกัน เพราะนั่นคือมันยังไงก็น่าใช้อยู่แล้วครับ ตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้ แต่ถ้าเกิดถามว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันมีความแตกต่างกันนั้นเดี๋ยวจะลองเปิดตัวเครื่องยนต์คันนี้ให้ดูนะครับ แต่ส่วนอื่นนะฮะ ไปดูกันเพิ่มเติมเป็นคลิปเต็มใน YouTube ได้ เพราะว่าทำรีวิวไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ส่วนหนึ่งถ้าเกิดเรามองกันด้วยตาเปล่ามันจะเห็นได้ง่ายเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัว ดูดลมเข้ากองนะฮะ ซึ่งจะเป็นตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตรงนี้ที่มันมีการเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งตัวปี 17 ที่เราดูมาเมื่อกี้นี้ตรงนี้มันไม่มี 2 ก็จะเป็นตัว ABS นะครับ ซึ่งสำหรับตัวปี 17 จะอยู่ในเกรดตัว S เหมือนกันก็จะไม่มี แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรนอกเหนือไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าดูแล้วก็เช็ครายละเอียดทั้งหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ในรหัส RZCE เหมือนเดิม แต่ตรงนี้คือ 1 และก็ 2 ที่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นได้เลยว่า 16 17 18 19 มันเป็นยังไง แล้วก็ 20 21 มันเป็นยังไง มันเป็นแบบนี้แหละครับ คือ 2 สิ่ง 2 อย่างที่มีการเพิ่มขึ้นมา แต่อย่างที่บอกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว 2.5 เองก็ดี เป็น 1.9 ปี 17 เองก็ดี หรือว่าจะเป็นตัวพลิกโลกปี 20 คันนี้เองก็ดี อันได้มีการทำคลิปรีวิวทั้ง 3 คันนี้ครบหมดแล้ว หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้เข้าไปดูเพิ่มเติมกันในช่อง YouTube ได้เลยนะฮะ รถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะ ฝากเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนซับตัวราคาครับ ปี 21 คันนี้ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 599,000 บาท ย้ำนะฮะ 599,000 บาท เพราะนั้นครับไม่ว่าจะเป็นตัว 2.5 1.9 หรือว่าเป็น 1.9 พลิกโลก ยังน่าใช้และตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่นทุกๆท่านแน่นอน และพี่ๆทุกๆคนแน่นอน เพียงคุณติดต่อเข้ามาครับ 3 คันนี้อันจัดราคาพิเศษให้ พร้อมใช้เงินออกรถ0 บาท ทุกอาชีพออกได้ และเดี๋ยวสัปคลิปหน้าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ